ลงมาสวนมื้อนี้สวนเขียวผิดปกติแฮงพี่น้อง เขียวน้ำหญ้าเด้อจ้ะ ฝนตกมาแล้ว สองรอบ <laughs> ยายอันลงมาสวนลงมานาได้ยินแต่เสียง ลูกชายต้มบักหอยไว้จ้ะ หอยเชอรี่ เถียงกะรกพี่น้องฟืนเอาฟืนมากองไว้ สแตนบายไว้หาเพิ่นหามันเกิดวันฟ้าดับคือเพิ่นว่า พอได้ดังไฟ <laughs> มาฮอดก็ให้อาหารปลาจ้ะพี่น้อง กิจวัตร พ่อใหญ่ไชเลาก็ย่างตรวจบักพร้าวเลา อาหารปลาก็คืออั่นต้นผักชูรสพี่น้องหักลงให้ กินดีแฮงยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มเลย บักแตงสุกแน่ เขียวขึ้นทันตาเลยเนาะลูกเนาะ เขียว
งามขึ้นกว่าเก่า
เขียวขึ้นทันตาเลยเทิงหญ้าเทิงข่า
เทิงหญ้าเทิงหญ้า หญ้านี่งามแรง
ข่าได้เดือนกว่าๆลูกชายเพิ่นมาใส่อั่น ขี้หนูให้พี่น้อง สิมาเสียหญ้าให้ข่าล่ะมื้อนี้ลกออก นำเหง้ามัน แบกแห ต้มบักหอยแล้วก็บ่แล้วอยากกินปลาอีก เบิ่งล่ะลูกเก็บ เก็บออกเอาไปผ่าโยนลงให้ปลาเฮาแหน่ เอาแหวางไว้ก่อนลูก นี่
เนาะ
เบิ่งสามหน่วยพู้น บักหุ่งฮอลแลนด์จ้ะ หน่วยสุกงามแฮง เห็นหมู่เฮ็ดช่อง YouTube นำกันเพิ่นซื้อกินได้ลูก
บ่
แต่ว่าก็หน่วยงามกว่านี้อยู่
โอ้ของเรา
หน่วยละสี่สิบบาทแหม
คัน
เต้
คันบำรุงมันก็สิงามคือเพิ่นอยู่บ่จัก คันใส่ปุ๋ยใส่หยังนะ
เออ นี่ปลูกธรรมชาติ
นี่เขาโรยปุ๋ยขี้หนูอยู่นี่ต้นนี้
บ่ ต้นนี้ได้ให้อยู่บ่ลูก
เพราะว่ามันเบิดก่อน
โอ้
ลองใส่เบิ่งต้นหนึ่ง
ต้นนี้หน่วยปลายมันรอบแรกมันแล้วนี่ นี่มันกำลัง รอบใหม่พี่น้องนี่ เพิ่นเอิ้นข้อสอง
มันก็บ่ห่างกันเดะล่ะหน่วยมันก็ได้
เออ
ต่อกันอยู่
ได้กินส่ำใดก็เอา บ่ใส่บ่เร่งมันดอกจ้ะ
นี่เบิ่งหน่วยมัน
ต้นนี้บักหุ่งตำ งามดีอยู่
เขาเอาขี้หนูโรยนี่เห็นบ่นี่
บ่ เออ นี่เด้
โรยไปเด้อ หวย
บักเขียบก็งามงามหากบ่ทันเป็นหน่วยเนาะปีนี้เนาะ
แม่นอยู่
ท่วมหัว
มันคือบักสีดาเว้ย
ท่วมหัวทุกต้นเลย พี่น้อง บักหลามายืนวาดเบิ่งบักเขียบได้ปีหนึ่ง ปลูกไว้
ตอนแรกเอาจนว่าแต่เพื่อสิรอด
มันแล้งแรงเนาะ
รดน้ำจนว่า
รดน้ำจนว่า ปลูก
พึ่งสายยางเอา
<laughs>
นั่น ต้นนั่นเกือบบ่รอด
เออต้นนั้นที่งามบาดนี่ แตกง่าแตกกิ่งออก โอ้เขียวดีแฮงบัดนี้
ต้นน้อยๆนั่นเหลือใบเดียว
บ่
เพิ่นมาโพด
<laughs> พี่ทั้งปีก็สามต้นมีแต่ต้นงามๆปีหน้าคิดว่าสิได้กินหน่วยอยู่บ่จัก
ได้กินอยู่ดอกคือ
ปีนี้มันก็ดอกอยู่เดะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่จับ นี่ ดอกออกมาเรื่อยๆอยู่จ้ะ
มันดอกไว้หลายเถาะ
อืม
มันสิหากินเบิดเดะนี่
อืม มันต้นมันบ่ทันพอ มันก็สลัดถิ้มเองมัน
ซื้อนำเพิ่นสามสิบบาทบ้าน
เดี๋ยวจักหน่วย
ในถุง แต่หกเจ็ดหน่วยบ่จักบ่ได้นับ้
โอ ไปเอาบิบิลงให้อันนี้ลูกแล้วก็หว่านในมันไว้นำคูสระ ให้ปลา ปลานิลปลากินพืชในอันสวนโอ้ในสระเรานี่ เอาผักบุ้งลงให้แหน่ผักชูรสลงให้แหน่จ้ะ บ่ค่อยได้ให้อาหารดอกพี่น้องพู้นน่ะ เบิ่งเพิ่นตอดกิน เห็นบ่ข้อยเอาให้ในแจน่ะอู้เสียง เสียงกบโตนตู้มโลด
กบก็กบปล่อยนั่นล่ะ
<laughs> กบเอามาแต่ในอั่นบ้านพี่น้องมาปล่อย
ไปบ้านในมันไว้
เออหว่านไว้นำขอบนี่ลูกนี่นี่ล่ะเออวางไว้นำขอบขอบนี่ล่ะ
ไว้นี่บ่
ให้มันเกิดพอได้ เก็บตำเก็บกิน กินสุก ผลไม้ออร์แกนิกก็ว่าได้เนาะมันบ่ได้ใช้สารเคมี <laughs> รดแหน่แต่น้ำ อยู่กับธรรมชาติ อากาศก็บริสุทธิ์พี่น้อง
โอ้
เป็นกำลังใจให้พี่น้องเราอยู่ทางเมืองหลวงเด้อจ้ะ
อิหยังดอก
เพิ่นว่าตื่นเช้ามามื้อนี้ยังมีลมหายใจอยู่แม่ต้อยว่าซั่นเพิ่นคอมเมนต์มา <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้จ้ะ
ผักบุ้งบ่ได้ปรุงเลย
เออ พู้น
ที่มันพ่อเอาผักบุ้ง ยางใบใหญ่
ผักบุ้งอันแก้วบ่
ผักบุ้งแก้ว ดูกลางกลางขึ้นไปไต่กับของ
ได้ยินเสียงลูกชายบ่น้อลูกชายบ่ได้ติดไมค์เดะนี่
มันหนีไป
อืม
ยอดมัน นี่
เอาเครื่องมา ทอ
ยอดมัน
ทอนี่ก้อยหั่นบ่
กินกับตำบักหุ่ง
แต่กี้แม่ขายก๋วยเตี๋ยวพ่อก็ไปเก็บมาให้แต่พู้นล่ะ ความพอเพียงบ่หาแต่ว่าเฮ็ดเกษตรเด้อพี่น้องค้าขายก็เฮ็ดได้ <laughs> ช่วงค้าช่วงขายก็ <laughs> ผักก็ไปเก็บเอาเองจ้ะบักหอยก็ไปเก็บมาต้มเองเนาะลูก
แม่น
มาใส่ตำบักหุ่งตำปลาจ้ะช่วงที่ค้าขายอยู่ เพราะว่ามันยังอุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้องแต่กี้สี่ห้าปีคืนหลังน่ะ ผักก็ไปเก็บเอาเองบ่ได้ซื้อเพิ่นใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ กำไรล้วนๆ
มันบ่ทันอันนี้แฮ่งบ่ควร
ฮะ
ควรมัน
เพิ่นว่าพอเก็บแล้วพี่น้องเราคอมเมนต์มาว่าพอเก็บเลยลูก
โอ้มันสิทนกินบ่
เราก็เก็บไปให้แม่ออมนี่ แม่ออมนี่สองหน่วยใหญ่เพิ่นว่า แม่แสนแม่อ้วน
หลายเติบเด้นี่เก็บพร้อมกัน
เราก็เก็บขายลงเฟซนำติล่ะเปิดจองเลย
เลือกเอาหน่วยใดบ่
เออบ่แล้วเอาไปก็ติดราคาใส่หน่วยละสิบละสิบละสิบไผซื้อก่อนได้หน่วยใหญ่ <laughs> ไผซื้อรุ่นสามหน่วยซาว <laughs> เทคนิคการขาย เราบ่ได้ลงทุนอิหยังหลายพี่น้องเราก็เหลือกินเราก็แจกแหน่ขายนำ
มันออกใหม่ก็มีเลย
บ่
มันแตกดอก
เออ
หน่วย มันหลุดแล้วบ่ลูกมัน
มันยังมีอยู่มันหากสิบ่อันนี้ดอกลูกบ่สมบูรณ์ดอก
บ่
เครือมันแก่แล้ว
โอ้หลายเติบจริงๆ
พอเพียงพออยู่พอกินก็ต้องขายนำแหน่เด้พี่น้อง พอได้เสียค่าไฟเนาะลูก
แม่นบ่ได้เสียค่าเน็ต
ถ้าบ่ <laughs> บ่ได้เสียค่าเน็ต
<coughs>
<laughs> มันเป็นปัจจัยที่หาเราแล้วค่าเน็ตก็ได้ <laughs> ถ้าบ่ขายเราสิเอาเงินมาแต่ไสมาเสียเนาะ <laughs> มีแต่ไปแจกเพิ่นกิน
แม่นอยู่
แจกนำอยู่พี่น้อง แจกผู้เฒ่ากินเอาบุญนำอยู่จ้ะ แต่ว่าเราก็ต้องขายนำ รู้จักขายเด้อพี่น้อง ถ้าบ่มีรายได้จากงานประจำ ถ้าเฮ็ดสวนก็ต้องรู้จักขายจ้ะ
ปลาตัวนี้มันก็มา
อืม มันกำลังติด ค่าเน็ตพอได้ลงคลิปให้พี่น้องเราเบิ่ง
บักพร้าวงามแรงเลย
เออ สามเดือนแล้วล่ะลูกนี่
ถึงสามเดือนอยู่บ่
พ่อกำลังมาหล่อหล่อหากให้ เออ ปลูกที่แรกน้อยๆงามไวอยู่ พี่น้องเราเพิ่นคอมเมนต์มาว่า ของเพิ่นสองเดือนกว่าก็งามคือกันจั่งซี้ล่ะเพิ่นว่าเออ
บ่
เพิ่นลงไว้ร้อยกว่าต้น
แม่นบ่มีดวงผ่านเลยปลูกผัก
จ้า
ถ้าเอาหน่วย
จ้า ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันพี่น้อง เทิงชาวสวนเทิงผู้บ่ทันได้เฮ็ด ที่อยากเฮ็ดล่ะ คอมเมนต์มาว่าอยากเมืออยู่บ้านเราแล้วล่ะว่าซั้น
มะขามนี่ก็อันนี้จ่อเบิดอะ
อืม
แตกยอดมางามๆ
แม่ง จีนูนมาลงอีกแล้วพี่น้อง
มันคือบ่เข็ดแข้วมันบ่สมแข้วมื้อนี้
<laughs> มันบ่สมแล้ว พ่อใหญ่ใส่แล้วเอาใบก่อน มาผิวๆให้ไกลๆพี่น้อง ก็กันได้โดนเติบอยู่เดะมันก็แตกยอดขึ้นมาใหม่
แต่ว่าอย่าเอาสีส้มก็พอ
<laughs> ใส่ทุกสีห้ามใส่สีส้มแล้ววะ เพิ่นพากันมาตัดข้าวตัดหญ้าแซวพี่น้องมันฝนตกมา เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะอันสิลกหญ้าพาลูกเอาหุ่นก่อน
ครับ
ให้ลูกตึกแหนำก่อนหาได้กินเว้น ลาท่านผู้ชมก่อนลูกคลิปนี้
ครับ
จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสวัสดีจ้า